คุณช่วยเล่าเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ ว่าทำไมคุณถึงมาอยู่ที่นี่
ที่รู้ว่าเขาไม่ใช่ยังจะรักเขาหมดหัวใจ
เบื่อว่ะแม่งวันนี้อาจารย์สอนอะไรก็ไม่รู้กูแม่งไม่รู้เรื่องเลย
มึงเรียนด้วยเหรอ
เออกูไม่ได้เรียนดีกว่ากูนอน <laughs> เอาวันนี้ปะเย็นนี้ไปปาร์ตี้ที่ห้องกูเปล่า
เอาดิ
เออ
เฮ้ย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 เบาๆหน่อยดิรีบกินไปไหนวะ
เออ กูเริ่มติดลมแล้วว่ะ พรุ่งนี้ไปร้านเฮเจอร์กิวปะ
ไปอ่ะ
เออ เขามีโปรใหม่สามขวดร้อยห้าสิบแถมน้ำฟรีน้ำแข็งแล้วก็มิกเซอร์อะสนใจปะ
เออเออสนไปเลยไปเลย
ไปก็ไป
พรุ่งนี้ไปห้องมึง
ห้องกูอีกแล้วเหรอ่ะ
อืม
โอเคโอเคได้ได้ได้ห้องกูก็ได้
ภูมิเหรอลูก
ครับแม่
แม่มีเรื่องรบกวนจะถามนิดนึงอะลูก
ครับ
วันนี้แม่เพิ่งจะได้รับเกรดของแบงค์เข้ามา แม่เห็นเกรดแล้วแม่ไม่สบายใจเลย แบงค์เขาได้คะแนนน้อยมากเลยลูก มันเกิดอะไรขึ้น เทอมที่แล้วเรียนยากเหรอลูก หรือว่าแบงค์เขาไม่ตั้งใจเรียน
อ่าคืออย่างนี้ครับแม่ ตอนนี้ไอ้แบงค์มันติดเหล้ามากเลย ทำให้การเรียนมันแย่มากเลยครับ ผมพยายามเตือนมันแล้วนะครับแม่
แบงค์ ทำอะไรลูก จะเอาเงินแม่ไปไหน
ผมต้องใช้ครับแม่
ใช้ทำอะไรอะลูกทำไมแบงค์ไม่ขอแม่ดีๆ
ผม ผมต้องใช้ครับแม่
แบงค์ แบงค์
เฮ้ยเชี่ย
เฮ้ย
ไม่ เฮ้ย ไอ้ไอ้เพื่อน
พี่ใจเย็นพี่เดี๋ยวผมจัดการเองพี่ไปนั่งก่อน
อะไรวะมึงอะ เรียกไปนอนดิ ไม่
คุณต้องการรักษาอาการป่วยนี้ไหมคะ ใจเย็นๆก่อนนะคะ ตั้งสตินะคะ ฉันขอถามคุณอีกครั้ง คุณต้องการรักษาอาการป่วยนี้ไหมคะ
ตอนนี้ไอ้แบงค์มันติดเหล้ามากเลย ทำให้การเรียนมันแย่มากเลยครับ